กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหากันข่อยว่าสิเคิ่งปีแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้อยากลงคลิปนึกอยากลงคลิปพี่น้องเอ้ยยากบ่บ่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปเนาะ มื้อนี้อยากลงคลิป มีเรื่อง มีเรื่องอยู่นิดนึงพี่น้องสิมาเว้าสู่กันฟัง จักหน่อยนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเด้อพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันวาเลนไทน์แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ไปพร้อมที่เดียวเลยนะพี่น้องเนาะโดนๆมาหาเที่ยนึง <laughs> สวัสดีมันสามมือโลด พี่น้อง ข่อยมีเรื่องปวดหัว มื้อนี้มื้อนี้บ่อยากระบาย <laughs> ให้ไว้ให้ข่อยเว้าแหน่เด้อ จักสิบนาทีสิบห้านาทีนี่ล่ะบ่โดนดอก ทนฟังจักหน่อยเด้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มาหากันโดน ข้อยสิเว้าให้ฟังข่อยมีเรื่องอยู่มื้อนี้มีเรื่องอยู่ก็คือว่าจั่งซี้พี่น้อง มีสายโทรศัพท์ โทรเข้ามา โทรเข้ามา หา ตอนช่วงเย็นๆนี่แหละมื้อนี้ตอนช่วง บ่ายสามบ่ายสามโมงนี่แหละสามสี่โมงนี่แหละพี่น้องข้อยก็จำบ่ได้ โทรมาว่า มีพัสดุ มาไม่ถึง มาไม่ถึงหรือว่าไปไม่ถึงนี่แหละพี่น้อง มีพัสดุของคุณ Patinya ว่าซั่นพี่น้อง ตีกลับ ให้โทรติดต่อที่บริษัท DHL ว่าซั่นพี่น้อง เขาก็เลยโทร ไปบริษัท DHL ที่เบอร์ที่มันโทรเข้ามานั่นแหละพี่น้อง ให้โทรเข้าไปบริษัท DHL DHL ก็สิเป็นบริษัทขนส่งเนาะพี่น้องเนาะ DHL เหลืองๆแดงๆอ่ะพี่น้อง นั่นล่ะ เขาก็เลยโทรไปฟังให้จบเด้อพี่น้อง มีอาจสิมีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะ เขาก็เลยโทรไปบริษัท DHL ไปหาพนักงาน call center บริษัท DHL ชื่อคุณ ปัทมาเจริญยิ่งว่าซั่น คอยโทรถามรหัสพนักงาน สี่สามสี่หนึ่งหนึ่งห้าสาม เขาบอกรหัสพนักงานพร้อมบริษัท DHL อืม เขาบอกว่า พัสดุที่คุณ Patinya วสัน ส่งไป ส่งไป ประเทศจีนวสันพี่น้อง ข้อยก็ว่าเอา ข้อยบ่เคยส่งพัสดุไปประเทศจีนจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าพัสดุส่งไปประเทศจีนแต่ว่าไม่ถึงปลายทางถูกตีกลับ พี่น้อง ส่งไปประเทศจีนญาติพี่น้องในประประเทศจีนเขาบ่ฮู้จักจักคนเขาสิส่งไปได้จังใดเนาะ มาที่นี่ ใน กล่องพัสดุ ว่าสั่นพี่น้อง ในกล่องพัสดุมีพาสปอร์ตสิบสี่ใบ บัตร เอ ที เอ็ม สิบใบ ใส่ไว้ในเสื้อผ้าแปดชุด พี่น้อง เขาโทรมาวางซี่ เป็นของเป็นสิ่งผิดกฎหมายว่าสั่นพาสปอร์ตสิบสี่ใบถ้ามันบ่แม่นของเขามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะบัตร เอ ที เอ็ม อีก ข้อยก็มา ข้อยบ่รู้ข้อยบ่รู้คือกันว่าบัตรประชาชนหรือว่าเอกสารบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรอะไรเงี้ย อัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะมันได้ มันมีคนเอาไปแอบอ้างบ่เนาะพี่น้องเนาะที่นี่ เขาก็ตกใจ ข้อยเว้าให้ฟังเขาก็ตกใจ เพื่อนบอกว่า อ่าเจ้าหน้าที่บริษัท DHL น่ะ บอกว่า ถ้าไม่ใช่ของคุณเราจะช่วยคุณว่าสั่นเราจะช่วยคุณก็คือยืนยันตัวตนว่าเขาบ่ได้เป็นคนส่งเอกสารไปประเทศจีนพี่น้อง ก็เลยเพิ่นก็เลยติดต่อให้ติดต่อไปที่อันนี้ อันนี้ก็คือว่าเอกสารน่ะมันส่งจาก อ่า DHL สาขาเชียงใหม่สั่นพี่น้อง ข้อยอยู่สมุทรปราการ ให้ข้อยอ่าบอกว่าอ่าข้อยเป็นคนส่งจากสาขาเชียงใหม่ตรงข้ามเซ็นทรัลเชียงใหม่ว่าสั่นสาขา DHL นี่นะ แล้วให้ข้อย ไปแจ้งความที่สำนักงาน อ่า ตำรวจสำนักงานตำรวจอันยวนเขาเอิ้นหยังก็สถานีตำรวจอยู่เชียงใหม่เขาบอกว่าเขาอยู่สมุทรปราการเขาสิไปได้จังใดเพื่อนบอกว่าถ้าไม่ไปให้โทร โทรไป แจ้งความ เบอร์โทรศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เวลาส่งคือวันที่สิบ วันที่สิบเดือน กุมภาพันธ์สั่นพี่น้อง แต่ว่าวันที่สิบอะข่อยกลับบ้านชัยภูมิพี่น้องเขาบ่ได้เขาบ่รู้เรื่องเลยอันนี้คือคือเรา นี่เพื่อนให้ข่อยจดรายละเอียดประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สามหน้ากระดาษข่อยจดรายละเอียดไว้ นี่สามหน้ากระดาษ แล้วที่นี่เพื่อนให้เพื่อนเพื่อนให้ข่อยโทรไปที่หา อ่า เขาเอื้นว่าจังใดตำรวจเพื่อบันทึกประจำวัน ลงเวลาไว้ว่าสั้นว่าข่อยอ่ะบ่ได้เป็นคนส่งอ่าวัสพัสดุไปประเทศจีนนี่ นายตำรวจประจวบหมื่นไวยพี่น้องประจวบหมื่นไวยตำรวจ ก็เลยให้ข่อย add ไลน์ add ไลน์เราเพื่อที่สิ บันทึกเสียง บันทึกเสียงเป็นเขาเอื้นว่าเป็นหลักฐานว่าเฮาบ่ได้เป็นคนส่งเอกสารไป ส่งส่งพัสดุไปตำรวจให้บันทึกเสียง พี่น้องข่อยก็เลยมาเอะใจเฮาบ่ได้ส่งเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้ส่งไปเนาะส่งไปใส่วตีส่งไป ผู้รับชื่อ หวางต้าหมิงพี่น้อง ผู้รับชื่อหวางต้าหมิง เก้าสิบเก้าทับศูนย์สองหนึ่ง ถนนเทียนอันมณฑลปักกิ่งประเทศจีน หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสาม นี่ ที่อยู่ข่อยกับบลูที่นี่ตำรวจเพิ่นสิให้ข่อยบันทึกเสียงประมาณ ยี่สิบ นาทีว่าอ่าลงบันทึกประจำวันว่าเราไม่ได้เป็นคนส่งพัสดุไปว่าซั่นข่อยก็เริ่มแปลกใจแล้วพี่น้องข่อยเอะใจข่อยเอะใจข่อยเลยบอกว่า มีอะไรสงสัยไหมเพิ่นถามข่อยวางซี่ข่อยก็เลยบอกว่า ผมผมตกใจ ผมไม่รู้ว่า บริษัท DHL เป็น DHL จริงๆหรือเปล่าแล้วตำรวจอะที่ที่ผมคุยด้วยอะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปโรงพัก ป้อมตำรวจหน้าหมู่บ้านพี่น้องหน้าหมู่บ้านเดียวผมจะให้ตำรวจเว้ากับตำรวจนายนี่ผมบอกว่าสิเพื่อนบอกว่าโอเคโอเคถ้าถ้าไม่สบายใจก็คือว่าไปแจ้งความอยู่อ่าสมุทรปราการก็ได้แล้วเพื่อนสิส่งเอกสารไปเอ่อไปเชียงใหม่พี่น้องอืมนั่นล่ะผมก็เลยผมก็เลยบ่ให้บันทึกบันทึกเสียงบันทึกข้อความบันทึกเทปอย่างทั้งสิ้นบ่ได้บันทึกเนาะมันไม่ได้บันทึกแล้วก็ก็เลยไปหา ตำรวจอยู่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านป้อมตำรวจหน้าหมู่บ้านเป็นสถานีย่อย ตำบลแพรกษานี่แหละสมุทรปราการเพื่อนบอกว่า ผมก็เลยไปถามพี่พี่พี่ตำรวจ ผมมีเรื่องรบกวนให้ช่วยหน่อยเนี่ยพอดีมีบริษัท DHL โทรมาว่าอ่า ผมส่งพัสดุไปประเทศจีนซึ่งผมไม่ได้ส่งมีของผิดกฎหมายอยู่ในนั้น วางซิ ตำรวจ อยู่หน้าหมู่บ้านก็เลยบอกว่า ผมก็โดนเหมือนกันว่าสั้นพี่น้องบาทที่นี้ พี่ไม่ต้องพี่บล็อกเลยบล็อกไลน์เลยว่าสั้นตำรวจบอก เป็นคอเซ็นเตอร์ต้มตุ๋นพี่น้อง คอเซ็นเตอร์หมายถึงเทิงบริษัท DHL เทิงตำรวจปลอม เป็นคอเซ็นเตอร์ต้มตุ๋นพี่น้องตำรวจบอกว่าถ้าพี่ไม่สบายใจให้ไปบันทึกที่สภ.บางปูว่าสั่น อืมนั่นล่ะแต่ว่าข่อยบ้านได้ไปมื้อนี้ข่อยบ้านได้ไปคือว่า ดีบริษัท DHL ที่เขาอ้างแล้วก็ตำรวจที่เราแอดไลน์ไปเป็น ปลอมเป็นแก๊งต้มตุ๋นเด้อพี่น้องแก๊งต้มตุ๋นบ่รู้ว่าเขาสิให้เขาโอนเงินหรืออหย่างแต่กะยา แต่เขาทำงานเป็นแก๊งพี่น้อง นั่นล่ะ เหตุผลที่ข่อยสิมาเว้ามื้อนี้ถ้าผู้ใด ถ้าใคร ได้รับโทรศัพท์แบบนี้ให้บอกให้ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้สิเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็คือว่าสิบ่โดนหลอกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแก๊งต้มตุ๋น ที่สำคัญกว่าหันเด้อพี่น้อง ที่สำคัญกว่าหันข่อยโทรไปหาหมู่ หมู่อยู่ ที่ทำงาน อยู่หมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานนั่นล่ะ หมู่บอกว่าพี่ ก็เลยบอกว่าโทรไปถามหมู่ซื้อซื้อน้องหญิงก็เลยว่าหญิงพี่พี่เนี่ยมีบริษัท DHL โทรมาแล้วให้พี่โทรหาตำรวจให้พี่ไปแจ้งความว่าพี่ส่งพัสพี่ส่งอุป พัสดุไปประเทศจีนว่าสั่น ไอ้หญิงไอ้หญิงก็เลยบอกว่าพี่ ประมาณสองสามมื้อที่แล้วหนูก็โดนคนเขาโทรมาเหมือนกันว่าหนูส่งเอกสารจากบริษัท DHL ที่สภ.เชียงใหม่ไปประเทศจีนเหมือนกันว่าสั้นพี่น้อง ป๊าด มันโดนก้อนข่อยแล้วมันไม่ได้เว่าให้ข่อยฟังแม่น้องหญิงนั่นนะมันไม่ได้พูดให้ให้ให้ข่อยฟังเราไม่ได้เว่าให้ข่อยฟังข่อยไปเลย พอมือนี่ข่อยมาลู่เสร็จพอมันลู่อีกข่อยโอ้ยกูโดนหลอกพี่น้อง หลอกเขาเต็มเต็มดีนะข่อยเขียนไว้ว่าคำนี้ บ่เห็น ข่อยเขียนว่ามีสติเด้อ ข่อยเขียนจดสามหน้ากระดาษแล้วหน้าสุดท้ายเขาว่ามีสติแล้วข่อยก็เลยบ่บันทึกอีหยังลงไปในหันเลย ในในเทปที่มันสิบันทึกอ่าข่อยในวิดีโอคอลนะข่อยก็บ่ได้บันทึกข่อยก็เลยไปหาตำรวจ ผลสุดท้ายเป็นแก๊งต้มตุ๋นนะพี่น้องบริษัท DHL ที่โทรมา แล้วกะ ตำรวจกะตำรวจปลอม ใน add ไลน์มันเขียนว่าสภ.เชียงใหม่น้ำในใน add ไลน์อ่ะเขียนขึ้นมาแบบ ปลอมขึ้นมาพี่น้อง เฮ็ดหน้าเชื่อถือว่าเฮาอ่ะ โดนแบบ โดน ปลอมแปลงเอกสารหยังแสบพี่น้องเนาะอันนี้เว้าให้เป็นอุทาหรณ์เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นอ่าเขาเอิ้นเป็นเป็นประสบการณ์สำหรับคนที่ เขาโทรมาบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบสิเป็นประโยชน์มากๆเลย ไม่ต้องตกใจ ด่ามันไปเลย น้องหญิงอ่ะมันโทรมาอีกรอบสองว่าเมื่อไหร่จะมาแจ้งความอีหยังมันก็เลยด่าไปเลยแล้วคอลเซ็นเตอร์ตะบะแตกด่า เขาด่าน้องหญิงกลับคืนมาอีกพี่น้อง นั่นล่ะ ถ้าคอลเซ็นเตอร์จริงๆมันจะไม่ใช้น้ำเสียงแบบมื้อมื้อนี้คอลเซ็นเตอร์ก็เว้าน้ำเสียงบ่ดีพี่น้อง นั่นล่ะ อันนี้คือประสบการณ์จริงๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้เขาตัวได้มันมาหลายรูปแบบคือมิจฉาชีพมาหลายรูปแบบ จังใดกะ ระมัดระวังตัวดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพฝนตกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนตกเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำเนาะพี่น้องเนาะมาเว้าสู่กันฟังหลังจากนี้ก็สิลงคลิปเรื่อยๆให้พี่น้อง อ่าพอได้คิดเสาคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องข่อยเสียเบิดแล้วสิมีคนเบิ่งให้พอจากสิบคนบ่บูคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดโทรมาหรือเราให้เรากดหมายเลขบัตรประชาชนอะไรก็ช่างหรือให้โอนเงินอะไรก็ช่างบ่ต้องเฮ็ดเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องทำ บ่ต้องกดเงินอยู่ในบัญชีเฮามันบ่มาสามารถเอาได้ถ้าเฮาบ่ไป เปิดเผยเปิดบัญชีเปิด กดลงกดอีหยังไปให้เขา เลขที่บัตรประชาชนสำคัญที่สุดเลขที่บัญชีสำคัญที่สุดพี่น้อง อย่าให้เขาหลอกได้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะพี่น้องเนาะ ระมัดระวังตัว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดธุรกรรมอีหยังก็สร้างพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็นก็คือ ธนาคาร แอปเดี๋ยวนี้มันเป็นแอปเป็นอย่างเนาะธนาคารกับไปไปธนาคารไป เวลาเขาให้โอนเงินโอนอะไรถ้าเราไม่รู้จักไม่เห็นหน้าไม่ต้องโอนนะพี่น้องเนาะ นอกจากเป็นญาติพี่น้องกันจังโอน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่มีอย่างหลายดอก มาพอได้เสาคิดฮอดคิด คิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะเรากามาอ่า เว้าสิ่งดีๆ ที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ขอตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย